วันนี้ที่โรงเรียนบ้านกอแนะเหนือหมู่ 6 ตำบลตันหยงมัด อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางการดำเนินการเพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหารตามแนวพระราชดำริซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้ทุกจังหวัดจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ภาครัฐและเอกชนจิตอาสาพระราชทานและประชาชนในพื้นที่กว่า 400 คนร่วมกันปลูกต้นรวงผึ้งและปลูกพืชผักสวนครัวทั้งได้ปล่อยปลาสุลต่านลงในสระน้ำบ้านมาโงอาแซจำนวน 5,000 ตัวอันเป็นการสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีเพื่อส่วนรวม